กลับมาติดตามรายการกันต่อนะฮะ DR Zoom In วันนี้มีหุ้นต่างประเทศที่น่าสนใจมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับ อยู่กับคุณพศุตม์ โถมนาการนะครับ จากฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบล.ดาโอครับสวัสดีครับ
ครับพี่บอยสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เป็นหุ้นเหมืองใช่ไหมครับ Zijin เหรอครับผมอ่านชื่อถูกไหม
อ่าใช่แล้วครับ Zijin Mining
อ่า ครับ
นะครับเป็นหุ้นจีนนะครับ
อืมเขาทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างครับ
ครับเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนผ่าน DR นะครับอ่าหุ้นเหมืองแร่เนี่ยน่าจะมีแค่ตัวนี้แหละ นะฮะเป็นคนที่ผลิตทั้งทองแดงแล้วก็ทองคำเลย
อืม เหรอ
นะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยราคากำลังพุ่งเลย
กำลังขึ้นเลยนะ อืม
อ่าใช่ครับ
ซึ่งปกติเขาจะได้ประโยชน์จากราคาที่มันขึ้นอยู่แล้วถูกไหมคือขุดมาต้นทุนก็อาจจะใกล้ๆเดิมแต่ขายได้ราคาดีขึ้นเหรอครับหรือยังไง
อ่าใช่ครับคือหลักๆเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าหุ้นอย่างหุ้นเหมืองแร่พวกเนี้ยครับก็จะคล้ายๆเหมือน commodity แหละ นะครับราคามันก็จะมี correlation กับราคาในสิ่งที่พวกเขาขายเนี่ยสูง
ครับ
นะครับช่วงนี้ถ้าทองคำทองแดงขึ้นเยอะนะครับหุ้นเหมืองก็จะขึ้นเยอะตาม
อืม
นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจกว่าการไปลงทุนโดยตรงใน commodity เนี่ยก็คือ หุ้นเหมืองพวกเนี้ยครับจะมีอ่าความผันผวนสูงกว่า นะครับก็คือเหมาะกับคนที่ชอบอ่าหุ้นซิ่งหุ้นแรงนั่นแหละนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าช่วงที่ราคาทองคำทองแดงอ่าขึ้นมาช่วงหลังเนี่ยราคาหุ้นเหมืองขึ้นเร็วกว่านะครับหรือว่าจะเป็นขาลงก็เหมือนกันนะครับอย่างไอ้กราฟสีเหลืองๆเนี่ยครับคือเป็น relative performance นะก็คือวัดเทียบระหว่างหุ้นอ่าหุ้นเหมืองกับตัวทองคำตรงๆนะครับก็จะเห็นว่าเออมันมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงที่มากกว่า
ครับ
นะครับ
อืมอืมที่ผ่านมา performance หรือผลประกอบการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ค่อนข้างดีนะครับอย่างไตรมาสล่าสุดเนี่ยอ่าช่วงที่ทองคำเพิ่งจะขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับก็ตัว Zijin Mining ก็กำไรโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็เร่งตัวขึ้นมาด้วยนะครับหลักๆก็ไม่ได้เป็นเพราะว่ามันขายได้เยอะขึ้นหรอกครับก็คือมันอยู่ที่ราคาแหละเออนะครับราคาทองขึ้นราคาทองแดงขึ้นเนี่ยครับเขาขายได้แพงขึ้นเพราะว่า
อืม
demand ยังล้นตลาดมากแต่ว่าเดี๋ยวบริษัทเนี่ยก็จะเร่งนะครับก็ขยาย
ครับ
อ่ากำลังการผลิตเหมืองนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็จะผลิตได้มากขึ้นตามด้วย
อืม แต่แต่สมมตินะเราไม่มีใครรู้ปีหน้าถ้าสมมติราคาทองราคาทองแดงมันกลับทิศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงได้ถูกไหม
ใช่ครับคือหุ้นเหมืองเนี่ยอย่างที่เล่าเลยก็คือตามภาพนี้แหละนะครับมันมันสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยได้แรงกว่าตัวราคาทองคำทองแดงโดยตรง
อืม
นะครับก็เป็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็เป็นทั้งโอกาสในช่วงนี้
อืมอืมครับแล้วนักวิเคราะห์เขาประเมินกันยังไงเหรอครับว่าเอ๊ะในอนาคตแนวโน้มของธุรกิจจะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็หลักๆเนี่ยอ่าอย่างที่ทราบไปนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับผลิตทองคำทองแดงเป็นส่วนมากนะครับถ้าไปดูตัวรายได้กำไรกันก่อน
ครับ
นะครับเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอุ๊ยกำไรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มาจากทองคำแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทองแดงนะครับก็คือแทบทั้งหมดมาจากแค่สองตัวนี้แหละนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้หลักๆเนี่ยมาจากทองแดงนะครับแล้วทองคำเนี่ยเพิ่งจะตามมาทีหลังเพราะว่าทองคำพุ่งแรงมากนะครับเพราะว่าเรื่องความผันผวนของโลกนะครับไม่ว่าจะเรื่องสงครามนะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ดอลลาร์ช่วงหลังก็เริ่มอ่อนค่านะครับหลายประเทศเนี่ยเขาพยายามจะกระจายสินทรัพย์ออกไปจากดอลลาร์อยู่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืม
นะครับอย่างธนาคารกลางเนี่ยทั่วโลกเลยนะก็เริ่มจะซื้อทองคำมาสำรองเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
demand อันหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องดอกเบี้ยที่อเมริกาก็จะลงในปีหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นปัจจัยราคาทองคำเหมือนกัน
อืม ฮะ เห็นว่าเขาก็มีโปรเจกต์จะทำแร่อื่นๆด้วยอาจจะเพิ่มของทองแดงหรือว่าจะทำลิเธียมพวกที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็คือตัว Zijin Mining เนี่ยได้ประโยชน์ทั้งสองขาเลยนะครับราคาทองคำขึ้นมาจากปัจจัยที่ว่าไป
อืม
ส่วนทองแดงเนี่ยหลักๆนะครับก็คือขึ้นมาจากเรื่องของเอ่อ grid ที่ขาดแคลนนะครับในการใช้กับระบบเซิร์ฟเวอร์และ
อืม
center ที่ต้องใช้ไฟกำลังสูง
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของ อี วี อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องพวก Clean Energy ต่างๆนะครับที่แทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับต้องมีทองแดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสายไฟถูกไหมฮะอ่าอยู่ในแบตเตอรี่นะครับพวกนี้แหละครับก็จะเป็นตัวที่
อืม อ่าฮะ
drive ให้ตัวไอ้ทองแดงเนี่ยมันยังขาดแคลนต่อไปหลายๆปีข้างหน้าเลยอันนี้ เจ พี Morgan คาดมานะครับก็จะเกิด
โอ้
shortage ในทองแดงค่อนข้างจะมากไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหมืองก็ผลิตไม่ทันนะครับ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ของทองแดงน่าจะชัดเจนเลยแข็งแรงว่าราคาน่าจะยืนได้แน่ๆ
อืม
ไม่เหมือนทองทองอาจจะมีเก็งกำไรอยู่บ้างแต่ทองแดงเนี่ยมันมี demand ที่ชัดเจนมาก
อืมใช่ครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ใช่แต่ว่าทองแดงเออทองคำเองเนี่ยก็ก็มีเอ่อปัจจัยอยู่เหมือนกันแหละนะครับก็คือความต้องการที่อยากจะกระจายออกจากดอลลาร์อะไรเงี้ยนะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานเชิง
อืม
macro อยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยชัดกว่าใช่นะครับเพราะว่า เอ ไอ ก็มาทั้งโลกนะครับ อี วี ก็มาทั้งโลกนะครับพวกนี้ก็คือ
อืม
drive กันทั้งโลกอย่างเป้าแบบพลังงานสะอาดเงี้ยก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ต้องใช้ทองแดงเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
ลิเธียมเหรอครับมีมีมีแนวโน้มไหมเห็นว่าเขาจะเริ่มเริ่มหรือยังครับหรือตอนนี้มีเขาผลิตออกมาบ้างไหม
เริ่มเริ่มแล้วครับแต่ว่าน้อยมากครับในอย่างอย่าง
อ่ะยังศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่คืออาจจะยังไม่ได้เห็นตัวเลขที่ contribute เข้ามาในบริษัทมากขนาดนั้นถ้าเทียบกับทองคำหรือว่าทองแดงตอนนี้
อ่าโอเค
นะครับ
แล้วเขาก็มีรายได้จากพวกการรับถลุงอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ทั้งคู่เลยครับคือต้องบอกว่า Zijin Mining เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำทั้งขุดแล้วก็ถลุงสกัดนะครับออกมาเลย
อืม
ครับซึ่งดีเพราะว่าเอ่อต้องเล่าว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับอ่าบริษัทที่รับแค่ถลุงนะเออเขามีการแบบ ramp capacity นะครับเขามีการลงทุนขยายโรงงานมามากเลยช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าจะเยอะเกินไป
ครับ ครับ
เออจะเยอะเกินไปนะครับแต่กลับกันเนี่ยไอ้ที่ขาดแคลนที่เป็น bottleneck เนี่ยมันคืออยู่ในฝั่งเหมือง
อืม
นะครับทำให้คนที่รับถลุงเดี่ยวๆเนี่ยครับเอ่อค่ารับเนี่ยมันมันโดนกดต่ำนะครับต่ำมาเยอะเลยเพราะว่าเอ่อ supply มันเยอะนะในการถลุง
ครับ
นะครับแต่ว่า ฝั่งเหมืองเนี่ยยังมียังได้มีข้อได้เปรียบอยู่นะครับก็คือเรื่องที่มันขาดแคลนทำให้ Zijin ที่ทำทั้งเหมืองแล้วก็ถลุงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาจากเรื่องที่ค่าถลุงมันต่ำลง
อ่า อ๋อ
นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่อยากจะ point นะครับก็คือเอ่อ Zijin Mining เนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งนะนะครับเขามีประสิทธิภาพในการผลิตค่อนข้างจะสูงกว่าเลยนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะครับบางเจ้าเนี่ย margin สูงกว่าเกือบสิบเท่าก็มีนะครับคือบางคนเนี่ยเอ่ออย่างอย่างตัวที่ถลุงเนี่ย margin แค่หลักหน่วยนะครับแต่ว่าถ้าทั้งมีทั้งเหมืองแล้วก็ถลุงเนี่ยทั้งคู่เนี่ย margin ก็หลักสิบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะครับทำให้ Zijin เนี่ยก็มีประสิทธิภาพดีกว่า
โอเค อืมกราฟข้างล่างนี่คือเทียบกับพวก
อืม
เอ่อเหมืองแร่ตัวท็อปของโลกเลยก็ยังก็ยังแข่งขันได้ดี
ใช่เนี่ยครับเขาจะเห็นว่าผลิตกันเยอะมากเลยในช่วงหลังนะครับเพราะว่า
อืม
Zijin เนี่ยเขาชอบแบบอ่ะสมมติว่าช่วงนี้เหมืองราคาตกหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เข้าไปเก็งกำไรเลยเขาก็เข้าไปซื้อก่อนในช่วงที่ราคามันถูกนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีในการสกัดแร่ที่คนอื่นอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นแร่แบบเกรดต่ำเอาไปขุดไปก็ไม่คุ้มทำอะไรเงี้ยครับแต่เขาขุดหมดเลยแล้วเขาก็ใช้เทคโนโลยีภายในที่เป็นโน้ตฮาวเขาเนี่ยในการสกัดออกมาให้มาใช้ได้มีกำไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม ครับ อืม ซึ่งเดี๋ยวนี้นี่พวกเหมืองแร่จีนนี่คือเรียกว่าเป็นตัวท็อปของโลกเลยถูกไหมพวกแร่หายากเขาก็ทั้งขุดเก่งผลิตเก่งแปรรูปเก่งเก่งหมดเลย
ใช่ครับเนี่ยครับถ้าเราลองไปดู landscape นะครับอย่างอย่างช่วงที่เป็นอ่าฝั่งที่เป็นแปรรูปเนี่ย refinery เนี่ยก็คืออยู่ที่จีนนะครับสีแดงเนี่ย
อืม
เยอะเลยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทองแดงทองคำลิเธียม rare earth อะไรก็อยู่ที่เขานะครับ
ครับ
ต้องต้องต้องบอกว่าเขาก็ลงทุนในนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ไปก่อนเพื่อน
อืมอืม อืมแล้วเขาจะ ขยับไซส์ตัวเองขึ้นไปแบบเป็นเบอร์ top top ของโลก top three ของโลกอะไรอย่างเงี้ยพอไหวไหม
ที่จริงถ้าวัดที่ Market Cap ก็ top three แล้ว
อ๋อโอเค
อ่า Zijin Mining นี่อยู่อยู่อันดับสามเลยรองจากเนี่ยครับ บีเอช
ครับ
พี Rim ครับ
แปลว่าราคามันก็ต้องขึ้นมาตอบรับกับความคาดหวังนี้ไปมากพอสมควรแล้วหรือเปล่าหรือยังไงครับ
คือต้องบอกว่าขึ้นกันหมดนะครับก็ใครที่เป็นหุ้นเหมืองตอนนี้นะครับก็ก็น่าจะกำไรกันหลายตัวนะครับอย่างไอ้
อืม
Newmont นี่ครับที่เป็นหุ้นเหมืองทองคำนะครับก็ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งก็ถามว่าจะขึ้นต่อไหมเนี่ยก็เอ่อก็ประเมินตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับทางบล.โอมองไว้นะครับทั้งทองคำทองแดงก็ยังมีโอกาสที่อย่างน้อยเนี่ยปีหน้าคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ลงหนักอะไร
อืม
นะครับเพราะมีมีปัจจัย drive อย่างที่เล่าไปเยอะอยู่
ครับ แต่แต่ถ้าสมมติราคาทองลงหุ้นเหมืองจะลงเยอะกว่าด้วยใช่ไหมเพราะว่าตอนขึ้นเขาขึ้นเยอะกว่า
ใช่ใช่อย่างอย่างภาพนี้เลยนะครับอย่างช่วงขาลงก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยเนี่ยมี
อ่า
relative ลงมาก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาทองคำแต่ช่วงขึ้นก็ขึ้นแรงกว่าไปถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
แปลว่าอาจจะเหมาะกับคนที่มั่นใจว่าทองคำปีหน้ายังไปต่อได้แล้วก็อยากจะ leverage ด้วยซ้ำแบบนั้น
อ่าใช่ครับคือถ้าใครอยากลงทุนในทองแล้วก็มั่นใจมากๆอะไรเงี้ยซื้อทองเฉยๆอาจจะไม่เร้าใจไป
อืม เออ
นะครับก็ไปซื้อเหมืองเลยดี
มาเหมืองทองเลยอันเนี้ย leverage ได้ดีกว่าขึ้นเยอะกว่าอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้ต่างกันหลายเท่าตัวเหมือนกันครับถ้าวัดจาก
อ่าร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของทองคำอืม
อ่า ปีใช่อันนี้ห้าปีที่ผ่านมา
สองสามเท่าเลยนะ ฉีกกัน
ใช่
แล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมครับตัวนี้
ครับก็หลักๆก็เรื่องราคาแหละนะครับแล้วก็ควรติดตามเรื่องเรื่องราคาทองคำทองแดงให้มากนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าไปเนาะว่าหุ้นเหมืองเนี่ยมันก็มีความคอมมออยู่นะครับปัจจัยที่หุ้นมันจะขึ้นลงเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือมาจากราคานี่แหละครับ
ครับ อืม
เรื่องอย่างอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำไปนะครับก็ควรติดตามให้ดี
อืม แต่ทองแดงมันอาจจะขึ้นกับเศรษฐกิจอยู่ระดับหนึ่งไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันแผ่วลงปีหน้าแบบนี้เศรษฐกิจโลกแผ่วลงมันจะกระทบไหม
ใช่ครับอยู่ที่การลงทุนแหละเพราะถ้าเศรษฐกิจชะลอปุ๊บเขาก็ต้องตัดงบลงทุนลงนะครับก็ถ้าตัดงบลงทุนลงปุ๊บเอ่อเรียบร้อยนะครับราคาทองก็อาจจะลงเพราะว่า
อืม
demand ลดลงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ต้นครับ
โอเค งั้นขอเป็นคำแนะนำตัวนี้ครับ ทางดาโอเราแนะนำยังไงบ้าง
ครับก็ตัว Zijin Mining นะครับก็ทางบลโอก็มองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการอ่าเก็งกำไร
ความเร้าใจเหรอ
นะครับอ่าระยะเร้าใจนะครับระยะสั้นระยะกลางเนี่ยคือถ้ามองหา
เออ
ดี อาร์ ที่จะเก็งกำไรจากทองได้ก็มีแค่ตัวนี้
อืม
นะครับน่าน่าจะไม่มีตัวอื่นแล้วเท่าเท่าที่ผมศึกษามาเบื้องต้นนะ
ครับ ซึ่งมัน track กับราคาทองแล้วก็มี leverage หรือว่าตัวคูณเข้าไปด้วยชัดเจนเลยถูกไหม ทองขึ้น อันนี้ขึ้นแน่นอน
อืม ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นแน่ๆนะครับ
อืมอืมอืม มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนโยบายรัฐอะไรรัฐบาลจีนจะเข้ามาวุ่นวายไหมครับ
อืม
ตัวนี้เกี่ยวไหม
เอ่อต้องบอกว่าน้อยกว่า sector อื่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเหมือน
อืม
strategic material
ครับ
นะครับคือมันต้องใช้อ่ะนะฮะ <laughs>
อืม
คือรัฐบาลจีนก็ดัน อี วี นะครับรัฐบาลจีนก็ดัน
ครับ
Clean Energy
อืม
นะครับถามว่าถ้าดันแล้วไม่มีของมามาสร้างมันก็ไม่ได้เหมือนกันเออมันก็ต้องมันก็ต้องหนุนไปด้วยกัน
อืม อืม แต่วันนี้คืนดีบอกว่าเฮ้ยห้ามส่งออก ฉันไม่อยากส่งให้ชาวบ้านชาวช่องแล้วเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถามว่า
<laughs> เป็นไปได้หมดเรื่องของจีนเป็นไปได้หมด
จะมาห้าม copper อ่าถ้าจะมาห้าม
อืม
copper ห้ามทองคำเงี้ยผมว่าอ่าบลโอมองว่าไปห้าม rare earth เหมือนเดิมน่าจะดีกว่า
อ่าอ่าโอเค
มันดูมันดู material นะครับอืม
อืมอันนี้มันเป็นของที่ใช้กันแพร่หลายอยู่แล้วเนาะ ไม่ไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศขนาด rare earth ขนาดนั้นแบบนั้น
ใช่ใช่คือคือต่างชาติไม่ไม่ได้ว่าขาดแคลนขนาดนั้นก็มีเหมือนกัน
อืมครับ ซึ่งตัว ดี อาร์ ก็มีของค่าย แปดสิบ
ใช่ครับ Zijin แปดศูนย์ครับตามนี้เลย
อ่าเพิ่งมาเลยไหมครับตัวนี้ไม่ไม่ไม่นานมาก
เพิ่งมาเลยครับเพิ่ง ไอ พี โอ ไปน่ะ
อ่า โอเค เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาลองเลือกกันดูนะครับ หรือถ้าใครอยากตามข้อมูลดีๆจากทางดาโอตามได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็มีสองช่องทางนะครับมีอ่าทาง ไลน์ Official นะครับ แอดไลน์ได้เลย ดาโอเซก หรือสแกนหน้าจอนี้
ครับ
นะครับก็จะมีตัวสรุปงบให้เวลาที่มีงบออกทุกไตรมาสนะครับมีการอ่าแนะนำแจกหุ้นนะครับ weekly pick นะครับหุ้นประจำสัปดาห์ว่าเอ้ยเรามองหุ้นต่างประเทศตัวไหนน่าสนใจ
อืม ครับ อืม
นะครับหรือว่าใครชอบฟังก็อย่าลืมติดตามรายการนะครับ Investment Mastery ทางช่องทาง
ครับ
YouTube บอกโอ Channel ด้วยครับผม
อืม ปีหน้าเรายังมีธีมไหมครับ อย่างเช่น อ่า ยังชอบอเมริกา หรือว่าปีหน้าอาจจะเริ่มถอยจากอเมริกา คือมีธีมหลักของปีหน้าไหม
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยทางบลโอก็ยังมองอเมริกาอยู่นะครับแล้วก็มองไปที่กลุ่มที่อาจจะเอ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ครับ
เอ ไอ โดยตรงก็ได้นะครับแต่ว่าก็มีทางอ้อมเหมือนกันเช่นพวกเอ่อ
อืม
grid พวก Energy ที่มันจำเป็นกับ
อ่า เอ ไอ Infra
กับตัว อ่า เอ ไอ Infra นะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็มีเนี่ยแหละครับก็มีพวกทองคำนะครับมีพวกอ่า
อืม
Defense อะไรเงี้ยก็มองอยู่เหมือนกันครับ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ตามอัปเดตกันได้กับรายการ Investment Mastery นะครับ หรือว่า add ไลน์ของทางดาวโอเอาไว้นะครับ มีข้อมูลดีๆ เดี๋ยวเขาจะได้ส่งมาให้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพศุตม์มากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ